Guten Tag เหล่าผู้การทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Shinano ครับผมเล่นโดย
よく戻られた。
HardtobLam นะ
長く
เอาละเช็ครายชื่อครับผม
長く
ห้องนี้ห้อง
ここで待っていた。
tier 9 ถึง tier 11นะครับผมก็ เรือดำน้ำกับเรือ เครื่องบินฝั่งละ1ครับผมเรือพิฆาตฝั่งละ2เรือลาดตระเวนฝั่งละ3และก็เรือประจำบานฝั่งละ5นะครับผม โอเคตรงนี้บินวกกลับมานิดนึงครับผมเพราะว่า Essex นะ กวนกันยังไงก็ต้อง อ่านใจฝั่งตรงข้ามด้วยแหละเพราะว่า Essex เนี่ยวิ่งตามตั้งแต่แรกผมก็ล่อไปหนึ่งที นะครับ ตรงนี้ตามจริงไม่ต้องปล่อยเครื่องบิน fighter เหมือนผมก็ได้นะ เก็บออกห่างหน่อยก็ได้นะเพราะว่า Fighter Portal กับAir Combat Portal นี่ Fighter Portal แพ้แน่นอน 100% นะครับ โอเคตอนนี้เราก็บิน หาเป้าหมายหาเหยื่อไปก่อนนะครับผม เป้าหมายที่ อย่างลำนี้ครับผม AQ ก็ได้นะ แต่ที่ผมอยากเจอที่สุดคือซาโอะนะครับผม ค่อยๆหาเหยื่อนั่นแหละ ตรงนี้ครับผมก็ Shinano เนาะตั้งแต่ ตรงนี้ผมยังใช้เป็น skill เก่าอยู่ตามที่เห็นนะครับผมแต่หลังจาก ที่เดี๋ยวผมจะหาคลิปแล้วกัน ที่ผมไม่ได้ผมเปลี่ยน skill ของ Shinano แล้วเพราะว่าจากการที่เล่นไปมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าไม่ work นะครับผม อ้าว ซาโอะครับผมยิงใส่อูเซีย01ไปไกลตรงนู้นเลยครับแล้วจมไป อารมณ์เหมือนไม่ทันอยู่หน้าจอครับผม เออ พลาดครับผมได้ทะลุแล้วก็ต่อ protect ไปอีกหนึ่ง เหลืออูงงครับเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้อ่ะก็คุณอยู่ในจุด spawn อ่ะยังไม่เดินหน้าไม่เดินหลังอ่ะแล้วก็โดนยิงตายไปแล้ว กลายเป็น แตกแหละ ตรงนี้ก็ต้องทำเกมเองนะครับ เสียเรือดำน้ำไปแล้วก็ต้องทำเกมเองแหละ เปิดมา damage ก็ไม่ดีด้วยนะได้ทะลุ2นะผมอันนี้ผมเล็งเป็นแพทเทียแทนนะ แล้วก็ โจมตีไป ก็จะได้ Citadel จากเรือฝรั่งเศสเนี่ยยากระดับหนึ่งเลยแหละ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะผมก็อาจบางทีเราอาจจะไปทิ้งระดับ ลายสุดท้ายเลยก็ได้ ถ้าเป็นเรือที่มีเกาะข้างนอกบางๆนะครับ นี่ก็หยิบต่อมาเล่นแทน เพราะว่า เรือที่เรา จะใช้AP bomb ด้วยได้เนี่ยชิป AP เนี่ยด้วยจะมี ซอโซยุสไอโอวาครับผมโคลัมโบได้อยู่หน่อยนึง ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นนะครับผม โอเค ส่วนพวกเรือลาดตระเวนก็ทุกลำเลยใช้ได้หมด นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมทิ้งตกหน้าเรือเกินไป มันกระดอนไปโดนหน้าเรือ ตรงนี้แพทเทียเขาอยู่คนเดียวนะครับ เราก็ มาเล่นนะครับผม คนไหนเรือไหนที่อยู่โดดๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในกองเรือก็ต้องเป็นเหยื่อเรานะ อย่าปล่อยให้ หลุดออกไป ไปครับผมแล้วเลี้ยวซ้ายออกนะ เดี๋ยว Essex จะช่วย ระดม AA มามากเกินไป 3 ลูกครับผม 2 ลูกนะ ก็โอเคอยู่แหละ ตรงนี้เราโจมตีโซยุตนะครับ เป็น3ครับผม 4 ก็นอน ได้ไฟมา2 กด R แล้วแหละ แพทเทียปิดมอสควาเราไปนะ ผมเพิ่งดูว่า จิดาสครับผมก็โดนปิดไป นะเพิ่งเห็น แล้วแพทเทียนะผมก็หันหัวเรือกลับมาโซนดีแล้ว ก็เดี๋ยวจัดการแพทเทียแต่ว่าโซยุตนี่เดินหน้าขึ้นมาครับผมเปลี่ยนเป้ามาโจมตีโซยุตก่อนนะ แล้วก็ เหมือนว่ามุมนี้ของโซยุตจะไม่มีใครยิงได้นะครับ ตัว main damage ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเวอร์มอตก็อยู่ไกลอาเซกก็ ทำ damage ได้ยังไม่ดี ก็ต้องแปะไฟอะไรไป แต่เราทิ้งต่อไปแล้วลอกแรกครับผมโดน3ลูกนะ วนกลับมาทิ้งต่ออีกระลอกหนึ่งครับผม และ AA ของโซยุตยังไม่ดีนะ ทิ้งต่อใกล้มากครับ เหยียบตอหมดเลยครับ ผมทิ้งใกล้มากเกินไปนะ เพราะว่า พอเป็นอย่างนี้โซยุสก็เลี้ยวซ้ายก็เหยียบตอเราหมดเหมือนกัน ไม่งั้นเมื่อกี้นี้ ปิดไปได้แล้ว อาจจะปิดระลอกนี้เลย โดน2ลูกครับผม ยิงคาพา ไป1นะ แล้วก็โซยุสใกล้จมแล้ว แต่ เอเซ็กปล่อยสโมกไว้ ผมเลี้ยวออกซ้ายมาหลบๆหน่อยนะ เรื่องคงจะ บายช็อตเข้าไป โดนไม่โดนไม่รู้ แต่คิดว่า คงจะยิงได้สักพักหนึ่งครับ และตรงโซนดีนะ เดิน โคลัมโบจะเดินขึ้นเก้งกึ่ง ไม่กล้าเดินขึ้น ตรงนี้ไอว่าจุดเดี่ยวมา ผมก็ มุดหัวโจมตีมาครับ ปั๊บทีหนึ่ง วิ่งเลยไปเลยครับ โอเวอร์1แล้วก็ ต่อโปรเทค 3 แย่ครับ เปลี่ยนเป้าไปที่เซลแทนนะ และเซลรู้ตัวด้วยว่าตกเป็นเป้านะ เดี๋ยวเข้าหาเรือเครื่องบินเราเลย ได้เพน2ครับผม ก็ 2,204 44 ดาเมจไม่ดี ต่อลูกนะ ตรงนี้ผมก็สกิปบอมนะ ยังไม่ได้ โชว์จุดดีๆ ยังไม่โชว์ดาเมจสวยๆให้เลยครับ เอสเซ็กเหมือนจะมาขัดจังหวะเรา ขัดนั่นไงครับผม เอสเซ็กขัดจังหวะแล้วนะ ก็เลี้ยวออกมาครับผม ไม่ให้เราเล่นก็ไม่เล่นครับ ไปเล่นตรงอื่นก็ได้ครับ ไม่ฝืนนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องหนีจากโซน D มาที่โซน A นะ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามจะบุกขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มาโจมตีคอมโบแทนครับ หลบอยู่ในสโมคครับผมก็ ตรงนี้ก็ทักษะกันหน่อยครับ โดนไป2ลูกครับผม แหม่ จังหวะกำลังดีแล้ว ตีวงกลับมาโจมตีอีกรอบครับผมโคลัมโบเอ้าแล้วเจอบาราโอครับผมออกซิเจนหมดพอดีแบตเตอรี่หมดอ่ะ กลับขึ้นมาแล้ว
定めなれど
เอสเซ็กมาโจมตีเราไม่เป็นไรปล่อยไป
精魂発るまでお務めを。
เรียบร้อยครับผม3ลูกที่โคลัมโบนะกลับมาเล็ง ต้องมาจัดการเอสเซ็กต่อ ปล่อยเครื่องบินทับหัวเราปล่อยไป เราก็ปล่อย smoke ครับผมแล้วก็บินออก มา ให้เร็วเลย แล้วก็จะเครื่องบินนะ แจ้งเพื่อนให้ แท็บ A เอสเอ็กมาปล่อยเครื่องบินก็ตั้งใจที่จะไม่ให้เราเครื่องบินขึ้นแหละ ไม่ได้ประโยชน์ครับ ไปเคลียร์เรียบร้อยครับผม มาเล่นอย่างนี้นะ ผมจะบอกว่าผมเจอเอสเอ็กแบบนี้มา2รอบติดต่อกันนะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมทำงี้นะ ก็มันก็ถูกอะมันเป็นสายของเอสเอ็กครับผมก็กวนท้องฟ้า เห็นเอลว่าแล้วครับ ถอยกลับจะไปหลบใน smoke นะเราก็ ตีวงขึ้นมาครับ ได้ Combat Scout มาครับ และโดนไปลูกหนึ่ง คลิป AP Bomb มาครับผมเดี๋ยวเรา ทำเกมใหม่ด้วย AP Bomb นี้แหละ โคลัมโบปิดโคลัมโบกันไปในโซน D นะ ส่วนโซน A เดี๋ยวก็ให้เพื่อนอย่างจิคุมะแล้วก็อัลเซตเข้ายึด ส่วนเวอร์มัตก็เข้าไปช่วยซะนะเดี๋ยวเราจะ spot ให้ตรงโซน C ต่อว่ามีใครไหม ไอโซน A ให้เพื่อนเข้าเอเซ็กเดินหน้าขึ้นมาครับผมเห็นแล้ว
退くことはあるまい。
ก็เข้าใจได้ครับผม แล้วก็ตายกันเร็ว <laughs> คือ มันเล่นได้ครับแต่ว่า นะครับผมเห็นหลายคนแล้ว ในเซิร์ฟนอกครับผมจะเล่นแบบนี้นะแต่เล่นได้ครับผมเซิร์ฟเอเชียก็ เล่นได้นะแต่ก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยครับผมเห็นไม่ค่อยรอดหลายคนนะ ได้ซิกมา2โอเวอร์2ครับผมเครื่องบินเกี่ยวเรามาก็เอากลับก่อน หยิบต่อมาเล่นต่อแทนเลย แล้วก็ พุ่งไปอาจจะโจมตีซาโอะครับผม เอสเซ็กเห็นเอลบิงแล้วนะเอลบิงอาจจะโดนเก็บก็ได้ต้องระวัง ซาโอะกำลังถอยเดี๋ยวผม ฉีกออกขวามา เปิดเครื่องบิน fighter ให้เพื่อนนะ ซาโอะถอยครับ แล้วก็เดินหน้าหนีอยู่ เดินหน้าอยู่ ทำอะไรไม่ได้ ทิ้งแล้วเลี้ยวออกขวาครับ โอเคเปลี่ยนเป้าหมายโจมตีไอวาแทนได้ และไอวาเลี้ยวขวาครับผม เพื่อหลบต่อจาก จิคุโมะนะ จิคุมะดิจิคุมะนะก็ได้เป้าเป็นเป้าเราแทนเลยโดน3ลูกครับน้ำท่วม1นะ จิคุโมะมานี่ <laughs> บัวไคเลย โอเค เอสเซ็กเดินขึ้นหน้ามาสูงมากนะผมตรง E7 นะและกำลังเดินขึ้นเรื่อยๆนะผมคิดว่าน่าจะไป ตรงหลบเขาหลบหลังภูเขาตรงD8 ตรงนั้นอ้าวถอยกลับมาแล้ว งั้นเราก็ปล่อยสโมกให้เพื่อนนะครับผม แล้วก็ โจมตีไอว่า หูจริงครับผมก็จริงบอกแล้วก็ปล่อยเครื่องบินสปอตให้ครับจะได้โจมตีเอเซ็กนะ หมั่นไส้มากครับ โอเคพุ่งขึ้น โจมตีได้นะด้วย HE Bomb นะครับผมเพราะว่าดาดฟ้าของ Essex ไม่ได้หนานะครับ โอเคหยิบตอมาเล่นต่อ ค่อยๆเล่นไป Essex เรียบร้อยครับผมปิดไป เอา AP Bomb มาเล่นแทนครับ ตามจริงหยิบตอเล่นก็ได้นะแต่ผมอยากเล่น AP Bomb นะครับ อยากใช้ AP รีดใช้ประสิทธิภาพนิดนึงนะ แล้วเวอร์มอนกับ โอเคเวอร์มอนกับไอว่าแลกกันไปแต่เวอร์มอนนี่ทำสวยมากครับผม ปิดเลือด ไอว่านี่ โอเคเลยแหละ ออเทอร์ก็อตแลนด์โดนจมครับ เกมนี้ก็จะตึงๆนะเพราะว่า3 point เท่ากัน3ไซส์เท่ากันแล้วก็ สกอร์ก็ไม่ได้ห่างกันมากครับผม ตรงนี้ก็ต้อง ฉุกเฉินอากาศนะเพราะว่า เรือฝั่งตรงข้ามก็น้อยครับผมใกล้จะจมหลายลำแล้วเราก็ใกล้เหมือนกัน โอเคบาราโอจมไปครับผมแล้วก็ซาโอะกำลังจะจมนะผมก็กดฮิวพุ่งเข้าไปเหยื่อครับผมเป้าหมายแล้วก็ซาโอะแหละ ดำดิ่งมาโจมตีที่ซาโอต่อเสร็จปุ๊บถ้าหากเครื่องบินยังไหวโจมตี AQ ต่อนะ
定めが見える。
ตีออกซ้ายนิดนึงครับผม วักมา ปลาย2เลยแล้วกันนะ ปั๊บ ปับ โอเวอร์หมด <laughs> โอเคเมนปิดให้ เอาเจเอาเจ AQ ตามจริง AO นะแต่ผมชอบเรียกว่า AQ นะ ตรงนี้เหลือแพททีลำเดียวเราก็ใช้ต่อครับผม โจมตีแพททีเลย ตรงๆหน่อยครับเพราะว่า ดูเหมือนเขาจะ วิ่งเข้าหาโซน C นะ กดฮิวซะด้วยครับผม ไปทิ้งเดี๋ยวออกขวา แล้วก็ ดูมุมเล่นต่อ คิคุมะทิ้งต่อมาไม่โดนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปิดให้ครับ ปั๊บ เดี๋ยวโดนลัด โดนลัดแล้วแหละ <laughs> เอ้าไม่โดนลัดโอเค
定めが見える。
ปิดให้ครับผม ก็เกมนี้ตึงๆนะเหนื่อยๆนะครับผมก็ต้อง แก้เกมแหละส่วน
私の力は
AP Bomb นี่แมตช์นี้โชคร้ายด้วยไม่ค่อยได้แรงประสิทธิภาพ
これほど。
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเราแล้วก็สนับสนุนได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะตอนนี้ต้องไปแล้วเจอกัน